อะไรบ้างฮะวันนี้
วันนี้มีพิธีสำคัญอยู่สอง สองพิธีนะครับงาน
ครับอืม
งานหลักวันนี้ก็คือ หนึ่งในพระอุโบสถนะวันนี้ก็จะทำพิธี ปั๊มนำฤกษ์พระสมเด็จเศียรโตที่จะ ใส่ไปในในรายการลุ้นให้กับ งาน ที่ระลึก สร้างศาลาการประเรียนในปีหน้านะครับงานนี้จะเปิดปีหน้าแต่วันนี้ก็ถือโอกาสในวันออกพรรษานะครับถือฤกษ์ฤกษ์สำคัญ
อ๋อ ครับ
ก็ทำการปั๊มนำฤกษ์องค์ตะกรุดทองคำ แล้วก็ ในขณะเดียวกันก็จะมีงานที่สำคัญอีกงานก็คืองาน ประกวด วัตถุมงคลภายในสายหนองค้อทั้งหมด
อืม อืม
สองร้อย กว่ารายการนะครับ
อ๋อฮะ
ก็เพื่อเพื่อยกระดับสร้างมาตรฐาน การสะสมวัตถุมงคลของสายหนองค้อให้ให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นครับ
อ๋อฮะฮะทำไมทำไมถึงเอ่อสร้างพระพิมพ์เศียรโต
ก็เนื่องจากว่าพระสมเด็จเศียรโตเนี่ยก็ตามตามรูปแบบตามรอยของครูบาอาจารย์
อ๋อ
สายบ้านค่าย ก็คือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับซึ่งซึ่งหลวงปู่สุขท่านก็
อ่าฮะ
นับถือหลวงปู่ทิมเป็นครูบาอาจารย์แล้วท่านก็มีมวลสารตามรูปแบบตามรอยของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่แล้วก็หลวงปู่แก้วเกสาโล
อ๋อ
ครับ
อ่าฮะนะการเป็นเนื้อผงเนี่ยมวลสารสำคัญ
ครับมวลสารสำคัญ
มวลสารเราได้มวลสารอะไรมาสำคัญสำคัญบ้างฮะ
ก็หลักๆก็เป็นผงพรายกุมารนะครับ
อ่าฮะ
ก็ตามรอย ของหลวงปู่ทิมแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นมวลสารตามวิชาตามตำราของหลวงปู่ทิมและหลวงปู่แก้วครับก็คือว่านร้อยแปด
ครับ
ในว่านร้อยแปดนี่ก็จะรวม ว่านต่างๆว่านสบู่เลือด
อืม
ว่านไพรดำ
ครับ
ว่านดอกทอง
อืม
แล้วก็ว่าน ว่านมหาเสน่ห์ว่านมีผงจินดามณีมี ว่านไพรดำว่านว่านต่างๆนะครับตามตามรูปแบบหลวงปู่ทิม
อ๋อ อ่าฮะฮะ
ครับ
เอามีมีความแตกต่างกับของหลวงปู่ทิมยังไงอะฮะ
ก็ความแตกต่างก็คือของหลวงปู่ศุขอะนอกจากท่านศึกษาวิชาจากหลวงปู่ทิมแล้วอะ
ครับ
ท่านก็ศึกษาวิชาจากหลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอกศึกษาวิชา
อืม
จากหลวงปู่ทาบวัดกระบอกขึ้นผึ้งซึ่งท่าน
ครับ
ท่านเก่งด้านสีผึ้ง
อือฮึ
ก็ในมวลสารเนี่ยก็จะมีสีผึ้งที่ตามรอยของหลวงปู่ทาบด้วย
อ๋อ
ครับ
ฮะฮะฮะส่วนรูปแบบก็คล้ายๆกัน
รูปแบบก็คล้ายๆกันครับ
ฮะด้านหน้าเป็น
ด้านหน้าเป็น รูปรูปพระเศียรโตครับ
นะ อ่าเป็นรูปของท่าน
ครับส่วน
นะแต่เป็นเป็นรูปแบบเศียรโต
ครับส่วนด้านหลังก็เป็นยันห้า
นะฮะ ยันห้า
ยันห้าตามตามแบบโบราณนะครับหลวงปู่หลวงปู่ท่าน
อ่าฮะ
ท่านได้มาตามแบบโบราณก็คือยันห้าแบบมาตรฐานสากลเลยครับ
อ่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกไหมฮะ
รุ่นแรกรุ่นแรกของของพิมพ์พิมพ์นี้นะครับ
พิมพ์เศียรโต
ครับแล้ว
นะเพราะพิมพ์พิมพ์เศียรโตนี่ทางหลวงปู่ศุขหลวงปู่ทองสุขยังไม่เคยมี
ยังไม่เคยทำครับไม่เคยทำครับ
อ๋อ ฮะฮะอ่ะแต่ในในในรูปแบบอื่นๆที่ตามรอยครูของ หลวงปู่เนี่ยมีหมดแล้ว
ก็ยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดนะฮะ
ยังไม่หมด ก็ก็มีพิมพ์ขุนแผน
ยังไม่หมด
พิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่
อ่า
แล้วก็มีพายคู่ มีแล้ว แล้วก็มีพิมพ์สมเด็จธรรมดามีแล้ว
อ่าฮะ
ครับ
อ่าฮะในฐานะที่นะช่วยงานหลวงปู่มานานเนี่ยนะครับนะเรามีมีแผนแผนของปีหน้าไว้ว่ายังไงบ้างฮะ
ก็ของที่วัดหนองค้อจะไม่ได้วางแผนล่วงหน้ายาวนานนะครับ ก็คือก็จะวางเป็นวาระวาระไปครับ
อ่าฮะ อ๋อเป็นวาระวาระไป
ครับ พอจบวาระนี้เราก็ยังไม่มีแผนต่อไป
ยังไม่มีแผนต่อไปงั้นก็จะทำงานนี้ให้ดีที่สุดก่อน
ครับ ครับทำงานนี้ให้ดีที่สุด
ครับนะวันนี้กดพิมพ์นำฤกษ์ก็จะได้หลวงหลวงปู่
ครับ ครับ
นะเป็นประธานในการกดพิมพ์นำฤกษ์
ใช่ครับ
นะแล้วพอกดพิมพ์นำฤกษ์เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเปิดให้ สั่งจองบูชาอะไรกันเมื่อไหร่ฮะ
เดือน ครับ ก็ตาม ตามเวลาที่วางไว้ก็คือเดือนธันวา แล้วก็พุทธาภิเษกเดือนมกราปีหน้า
อ่าฮะ
เพราะงาน
โอ้ข้ามปีเลย
ครับ เพราะงานนี้เป็นงานของปี หกเจ็ด อะครับ
อ๋องานของปีหน้าปีหกเจ็ด
ครับ ครับ วันนี้ก็ถือว่าอาศัยฤกษ์
อ๋อ
อาศัยฤกษ์ของวันออกพรรษา ก็คือวันที่ดีคือเป็นวัน
อ๋อ ครับ อ๋อ
วันพระใหญ่ ก็อาศัยฤกษ์วันนี้เป็นการกดนำฤกษ์
อ๋อ อ๋อนะฮะ
ครับ แล้วก็ประกาศให้ประชาชนทราบ
อ๋อ
ว่าปีหน้าจะมีงานบุญนี้
อ๋อ
ครับ
สิ่งที่นักสะสมอยากจะรู้ก็คือจำนวนเพราะว่าถ้าจำนวนเนี่ยเยอะเกินไปการเล่นหาก็จะลำบากขึ้นนั้นจำนวนมีเยอะไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ จำนวนก็ถือว่ารุ่นเนี้ยจากปี หกสิบ ที่สร้างมา รุ่นนี้ก็น่าจะถือว่าจำนวนการสร้างน้อย
น้อย
น้อยนะ น่าจะน้อยเกือบที่สุดอะที่ ที่ได้จัดสร้างแต่ปี
อ๋อ
หกสิบ มา
อ่าฮะ
จำนวนแค่ แปดพัน ลุ้น
แปดพันลุ้น
ครับ
นะนำฤกษ์มีไหมฮะ
นำฤกษ์อยู่ในลุ้นด้วยครับ
อยู่ในลุ้นด้วย
ครับ
นำฤกษ์นำฤกษ์นี่สักกี่องค์ฮะ
นำฤกษ์วันนี้ เก้า องค์
เก้าองค์
ครับ ตะกรุดตะกรุดทองคำ
พิเศษ
เก้า องค์ครับพิเศษนำฤกษ์
อ๋อพิเศษคือตะกรุดทองคำเก้าองค์
ครับ
นะ
เก้า องค์
ออปชั่นอื่นมีไหมฮะ
ก็มีเนื้อกายศาสตร์
เนื้อกายศาสตร์
ครับ มีเนื้อกายศาสตร์ที่อยู่ในลุ้น
อ๋อ
ปกติกายศาสตร์ก็จะไม่อยู่ในลุ้นนะ ปัจจุบันเนื้อกายศาสตร์ของขุนแผนน่ะ
อืม
ก็ราคาตั้งแต่องค์ละหมื่นหมื่นถึงห้าหมื่น
อืม อืมอืมนะฮะ
รอบที่ผ่านๆมานะครับ
อ๋อฮะ
ครับรอบนี้ก็จะให้อยู่ในลุ้นด้วยจำนวน สี่ร้อย องค์ครับ
อ๋อฮะฮะฮะนอกจากอ่างานที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่าทาง เราเนี่ยจัดสร้างเนี่ยนะครับวัตถุมงคลทั้งหมดบรรจุเข้างานประกวด
ครับ ก็จะมีในงานประกวด
งานประกวดใหญ่มีไหมฮะ
งานประกวดใหญ่มีครับ ก็ที่ที่ส่วน
มีบรรจุเข้างานประกวดใหญ่ด้วย
ก็ส่วน ส่วนกลางที่กรุงเทพ
อ่าฮะ
ก็จะมี ก็อย่างน้อยปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ครับ
นะส่วนวันนี้ที่จัดจัดทำที่วัดเนี่ยเป็นงานประกวดย่อย
ครับ อันนี้เป็นงานประกวดเฉพาะภายในสาย
เฉพาะภายในสาย
ภายในสาย วันนี้
นะ พอพอจะยกตัวอย่างได้ไหมฮะว่ามีพระอะไรกันบ้างวันนี้ฮะ
ครับวัน ก็ตัวอย่างพิมพ์หลักๆที่ เข้าประกวดนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์เสมาใหญ่
เสมาใหญ่
เสมาใหญ่ พระกิ่งชินบัญชร พระขุนแผน
อ่าฮะ
แล้วก็เหรียญเจริญพรเลื่อนสมณศักดิ์
เอาฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์หลักในสาย แล้วก็ทุกรุ่นนะครับ เกือบทุกรุ่นที่มีการจัดสร้าง
อ๋อ
ครับ
เราลงทั้งหมดไว้กี่โต๊ะนะฮะ
วันนี้ทั้งหมด เจ็ด โต๊ะครับ
เจ็ดโต๊ะ
สองร้อยสิบ รายการ
สองร้อยสิบรายการ
ครับ
นะชิงรางวัลอะไรฮะ
รางวัลที่หนึ่งเป็นเหรียญพระเจ้าตาก
อ่าฮะ
พระเจ้าตากเนื้อ เนื้อซาตินนะครับ
เนื้อซาติน
ได้เป็นรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ
ก็ทั้งหมด สองร้อยสิบ รางวัล
อ๋อสองร้อยสิบรางวัล
ครับก็บัตรวันนี้ บัตรในการเข้าประกวดแค่ร้อยเดียว
ร้อยเดียวคือคือการการจัดเนี่ยอยากจะให้มีการร่วมงานกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะให้มีความเคลื่อนไหว
ครับ
นะ
ก็วัตถุประสงค์ก็ไม่ได้หวังผลเชิงพาณิชย์นะครับ ก็หวัง
อ่าฮะ
หวังเพื่อยกระดับมาตรฐานในการสะสม แล้วก็อยากให้ผู้สะสมอะได้มาพบปะ
อ๋อ
สังสรรค์พูดคุยกันแลกเปลี่ยน
อ่าฮะ
แลกเปลี่ยนวัตถุมงคลและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
อ่าฮะนะในส่วนของเราเนี่ยเราเป็นลูกศิษย์ของ อ่าหลวงปู่ทองสุขมานาน ใช่ไหมฮะนะมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านบ้าง
โอ้ ประสบการณ์วัตถุมงคล ถ้า ถ้าลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดนะครับ ส่วนมากเกือบทุกคนก็จะมีประสบการณ์ครบทุกด้านอะ
อ่าฮะ
ด้านสุขภาพ
อ่า
ด้านแคล้วคลาด
แคล้วคลาด
ด้านโชคลาภ ด้านการเงินการงาน
อ่า
ถ้าลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดนะ เนื่องจากว่าอยู่มานานนะครับ แต่ละคนก็จะมีประสบการณ์เดือดเนื้อร้อนใจและติดขัดเรื่องใดอะ
อ่า
ก็ ก็มาขอท่าน
มาขอท่าน
มาขอท่านก็ส่วนมากก็ ก็จะ จะปลด นอกจากว่าบางคนห่างๆออกไป
อ่า
บางคนห่างๆออกไปแล้วก็รู้สึก เอ้ย ทำไมเราบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่แล้วบางทีมันติดขัด
อ่า
บางทีห่างออกไปก็ไม่ได้ห่างแค่ตัว บางทีใจก็ห่างด้วยอย่างเงี้ยครับอันนี้
อ๋อ
อันนี้ก็
อ่า
ก็จะได้รับผล
อ๋อ
ผลสำเร็จก็อาจจะน้อยลงไปแต่สำหรับคนที่เชื่อมั่นและศรัทธาต่อหลวงปู่อะ
น้อยลงไป
ส่วนมากก็สิ่งที่ติดขัดส่วนมากจะ จะ จะคลี่คลายครับ
ที่ขายนะฮะ
ครับ เยอะมากครับ
ปัจจุบันลูกศิษย์ลูกหาก็มี นะนักการเมือง
โอ้เยอะครับ
ศิลปินนักร้องนักแสดงดาวตลกอะไรนักมวยนี่เยอะเลย
ครับ เยอะเลยครับ
ทำไมนักมวยเยอะฮะท่านเด่นอะไรถึงนักมวยถึงมากันเยอะ
ก็เนื่องจากท่านเป็นผู้อุปถัมภ์สมาคมมวย
อ๋อ
ครับ
อ่าฮะ
ก็โดยพี่สามารถพยัคฆ์อรุณ
อ๋อ
ก็เป็นนายกสมาคมมวยไทยในขนมต้ม
อ่าฮะ
หลวงปู่ท่านก็อนุเคราะห์ช่วยเหลือเงินสนับสนุนสมาคม
อ๋อ
สามปีแล้วครับ ปีละหนึ่งแสนบาท
อ๋อมิน่าล่ะนักมวยถึงเยอะนะครับนะแล้วคุณสามารถจริงๆก็ก็เก็บสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่ทองสุขเยอะนะ
ครับ ครับ โอ้เยอะครับ ครับ วันนี้ไม่ได้มาเนื่องจากว่าเดินทางไปต่างประเทศ
อ่า
ก็มาแต่พี่ขาวผ่อง
อ่าครับผม
ขาวผ่องสิทธิชูใจก็
สิทธิยุชัย
ครับ ก็อยู่สมาคมเหมือนกัน
นะฮะ อ่าฮะส่วนตัวแขวนประจำเลยองค์นี้
ครับ
นะองค์นี้พระ
ครับแขวนประจำ เหรียญเสมา
พิมพ์ เหรียญเสมานะเหรียญเสมา
เสมารุ่นแรก
นะครับ รุ่นแรกปีไหนฮะ
ครับ ปี หกศูนย์ ครับ
ปีหกศูนย์นะฮะเนี่ยฮะนะขอบคุณนะครับนะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
คุณนิพนธ์นะ